ว้าว วันนี้นะฮะ GM ปักจะมาสอนวิธีทำกิจกรรมรับสกินฟรี Ultimate skin นี้และก็สกินอื่นไปด้วยเลย ไม่มีเพียงแค่นั้นนะตอนนี้เนี่ยกิจกรรมใหม่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญที่สุดนะฮะตอนนี้เศร้ามากเลยครับ ROV มีดราม่าใหม่มาอีกแล้วนะฮะซึ่งจะเป็นดราม่าการเดินเลนนั่นเองจะเป็นยังไงก็ไปติดตามกันดูในคลิปนะฮะก่อนที่จะดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวพี่ปักไปอ่านคอมเมนต์นะฮะแล้วก็มีอะไรให้ดูดีๆด้วยนะครับ
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน 5 นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ID เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
เปิดมานะฮะตอนนี้เนี่ยเราเข้ามาเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะฮะว่าสกินใหม่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือสกิน Arum นั่นเอง ซึ่งถ้าดูจากภาพมุมซ้ายบนเนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเจนนะฮะว่าอยู่ในระดับของ 5 ปี Anniversary หรือครบรอบ 5 ปี ROV นั่นเองนะฮะแน่นอนฮะน้อง Arum เนี่ยเอามาขายอย่างแน่นอนเลยในราคา 299 คูปองเท่านั้น แต่ถ้าใครคิดว่าพี่ปักครับผมอยากได้อย่างอื่นด้วยนอกจากสกิน Arum สกินใหม่เนี่ยแน่นอนฮะมีกรอบโปรไฟล์เนี่ยมาขายไม่แจกนะฮะไอ้นี่คือขายนะทุกคนโปรไฟล์เนี่ยตั้ง 100 คูปองเลย เพราะว่าบวกมาจากเดิมเนี่ย299 จากสกิน Arum ใช่ไหมเป็น 399 อ่ะไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะยังถัดมาอีก ถ้าเราอยากได้ตัวฮีโร่เพิ่มเนี่ยพี่ขอบอกเลยว่าไอเนี้ยไม่คุ้มอย่างยิ่งนะฮะรวมเป็น 499 คูปอง แล้วถ้าเลื่อนมาอีกนิดเนี่ย Arum เนี่ยสามารถสุ่มได้ด้วยนะฮะเริ่มที่ราคา 9 คูปองเท่านั้นแต่ rate การออกเนี่ยต้องขอบอกว่าต่ำซะยิ่งกว่าส้นตีนอีกครับทุกคนตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ 0.96% เท่านั้นเองนะฮะต้องขอบอกว่าต่ำมากๆต่ำเลี่ยดินเลยอะทุกคน ซึ่ง rate การออกเนี่ยโคตรจะต่ำเลยสุ่มพี่คิดว่าน่าจะสุ่ม100 กล่อง 900 คูปองอะถึงจะได้นะฮะซื้อดีกว่าเด้อ
หยุดฟังก่อน หมดปัญหาเวลาจะซื้อขาย ID เกม RoV แล้วกลัวโดนโกง ต้องนี่เลย Frong Shop เพจซื้อขาย ID ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ID ให้เลือกราคาตั้งแต่ 50 บาทเป็นต้นไป ID พร้อมเล่น รูนแน่น ราคาถูก อัปเดต ID ใหม่ทุกวัน และยังมีบริการปั๊ม rank โดยทีมงานมืออาชีพ หากสนใจติดต่อเลยที่เพจ Admin Frong Frong Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
จากกิจกรรมนี้เนี่ยต้องขอบอกว่าเป็น main รวยเท่านั้นนะฮะไม่ใช่ main tank นะ main คนรวยอะถึงจะทำได้อะ ก่อนที่จะไปดูเอฟเฟกต์ของ Arum เนี่ยพี่ขอดูคลิปนี้ก่อนฮะนี่อย่างที่เราเห็นนะฮะกิจกรรมเซริก้า Sweet Dream สามารถแลกรับได้จากตัวดัสมิลกล่องนมแบบนี้นะฮะสามารถแลกจากสะสม QR code บนกล่อง 2 กล่องเนี่ยแลกได้ 1 รางวัลนะฮะคลิปก่อนหน้านี้นะฮะมีน้องคอมเมนต์มาดังนี้นะฮะฟังซึ่งเป็นอะไรที่น่ารักมากบางคนบอกว่าขอบคุณฮะนี่คือข่าวสารที่แท้จริงข่าวสาร 100% ซึ่งขอบอกนะฮะว่าข่าวสารดีมีจริงฮะแต่ไม่ได้มีใน ROV ทุกช่วงนะครับ ต่อไปนะฮะจะเป็นเอฟเฟกต์ของน้อง Arum นั่นเองนะฮะนี่คือทักษะการเปิดเป็นภาษาจีนของน้องนั่นเองฮะต้องขอบอกเลยว่าน้องเนี่ยเป็นหมาป่าคู่ใจนะฮะ นี่คือเอฟเฟกต์การตีนะฮะปกติของน้อง Arum เนี่ยจะเป็นเม็ดสีม่วงๆนั่นเอง มาด้วย skill ที่1นะฮะจะเป็นหมาป่ารอบๆตัว 2 ดวงไปเรื่อยๆพอปล่อยหมาป่าไปเนี่ยหมาป่าก็จะไปขย้ำอะไรแบบนี้นะฮะขอจับหน่อยปี๊บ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  <laughs> ไม่ใช่แล้วนี่คือ ulti นะฮะถือว่าสวยไหมก็โอเคในระดับหนึ่งนะพึงพอใจได้นะครับ พอเปิดดูนี่คือสู้กับทีมอื่น ก็โอเคแล้วนะ เป็นของที่จะพูดว่าฟรีก็ไม่ได้เอาก็ราคามันค่อนข้างที่จะถูกนะฮะ299 คูปองจาก 600 กว่าใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดหรือว่า 400 กว่าวะอันนี้จำไม่ได้เด้อแต่เมื่อดูในเซิร์ฟเวียดนามนั่นเองนะฮะซึ่งมันเขียนว่า 399 นี่ขีด แล้วมันเหมือนเขียน 99% หรือว่าเวียดนามลด 99% ฮะแต่ไทยเนี่ยเพิ่ม 99% ในการซื้ออะ แบบนั้นหรือเปล่าไม่น่าจะใช่นะพี่คิดว่าไทยคงจะไม่ทำร้ายเราแบบนั้น แต่ skin แจกมันเอามาขายเยอะนะฮะไทยเนี่ย <laughs> เราเล่นหยอกหยอก GM อย่าด่าปอนนะครับเอ้ยอย่าด่าปักเนอะมาพูดถึงกิจกรรม Garena RoV Thailand แจก skin ระดับ Ultimate กันด้วยนะฮะ Garena ได้โพสต์เมื่อวันที่ 14 ตุลานะฮะที่จริงโพสต์มานานแล้วแต่กิจกรรมเนี่ยยังทำได้ไปจนถึงวันที่ 26 ตุลาคมนี้เท่านั้นนะครับซึ่งกิจกรรมตามรูปถัดไปเนี่ยเป็นกิจกรรม RoV Wave Fan Art นั่นเองนะฮะมาแล้วเฉพาะบนทวิตเตอร์นั่นเองนะฮะแจก 10 ผลงานรางวัลเพียงแค่นั้นนะฮะนี่คือกติกาในการเข้าร่วมกิจกรรม ROV Wave Fan Art นั่นเองนะฮะ1เข้าร่วมกิจกรรมได้เฉพาะทางทวิตเตอร์อย่างที่บอก2เนี่ยให้เราวาดรูป fan art ของไอดอล4สาวไอดอลที่เราชื่นชอบเท่านั้นนะครับซึ่งวาดรูปเนี่ยอาจจะตกแต่งด้วยสีสันหรือไม่สีสันก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องวาดกับ iPad นะฮะวาดกับดินสอปากกาหรืออะไรก็ได้เป็นสีไม้ระบายน้ำเนี่ยได้หมดเลยนะครับแล้วติดแฮชแท็ก ROV Wave Fan Art นี่พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กพิมพ์ไม่ถูกนะฮะต่อไปแฮชแท็ก31 ตุลา ROV สกินใหม่ฟรีไอ้นี่เฮ้ยหรือว่า31 ตุลาคมนี้จะมี skin ใหม่มาแจกอีกวะ เฮ้ย รอรับดีรออะไรอ่ะเรามาสายฟรีอ่ะต่อไปเนี่ยกดติดตามด้วยนะอย่าลืมโพสต์ลงทวิตเตอร์เป็นส่วนตัวนะฮะ6เนี่ยกิจกรรมเริ่มตั้งแต่ 14 จนถึง 26 นี้ยาวๆไปเลย ซึ่งเดี๋ยวพี่ปักจะไปสอนนะฮะวิธีการทำซึ่งเกณฑ์คัดเลือกเนี่ยแน่นอนฮะขึ้นอยู่กับกรรมการ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำอย่างละเอียดยิบกันเลยแน่นอนได้ทุกคนแน่นอนถ้าไม่กดข้ามนี้เมื่อเรากดเข้ามาตามลิงก์ที่พี่ปักได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนะฮะมันจะมาโผล่ในทวิตเตอร์ของ Garena ROV Thailand นะครับซึ่งถ้าใครยังไม่ได้สมัครเนี่ยไปสมัครกันก่อนเลย ตอนนี้เนี่ยพอสมัครเสร็จเรียบร้อยนะฮะหลังจากกดเข้ามาแล้วเนี่ยให้เรามาที่คำว่าติดตามนะฮะแล้วกดไปเลยเพียงแค่นั้นก็จะสำเร็จภารกิจอันดับแรกแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างเรื่อยๆนะฮะ
2 hours later.
นี้พอเลื่อนมาแล้วเราจะเจอเป็นโพสต์นี้ของ Garena ในไทยแลนด์ไม่ใช่ ของการีน่าในทวิตนะฮะเป็นกิจกรรมเริ่มแล้ว ROV Wave Fan Art นั่นเอง ซึ่งกิจกรรมนี้ต้องขอบอกอีกหนึ่งครั้งนะฮะว่าเล่นได้เฉพาะในทวิตเตอร์นี้เท่านั้น แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเล่นได้เฉพาะกับ4สาวของตัวเวฟ ROV เท่านั้นนะฮะก็จะมี 1 เยน่า2ซินิเทรีย 3 ลิเลียนาและตัวสุดท้ายก็คือน้องเอลลี่ที่เขาเล็บนะครับก็คือตัวเตี่ยวเซียนสีขาวตัวนี้นั่นเองนะฮะทุกคนกิจกรรมนี้เนี่ยเป็นการออกแบบ fan art ฮีโร่นะฮะวงเวฟที่เราชื่นชอบ พี่ต้องขอบอกนะฮะว่ากิจกรรมนี้เนี่ยอยากจะย้ำอีกหนึ่งครั้งนะฮะว่าแจกทั้งหมดแค่10 รางวัลแต่ตอนนี้เนี่ยมีคนเล่นกิจกรรมเนี่ยต้องขอบอกว่าน้อยมากๆเลยนะฮะโดยฉะนั้นเนี่ยต้องรีบมาเล่นเลยนะฮะหลังจากลงคลิปไปเนี่ยถ้าใครวาดรูปเป็นวาดรูปสวย ไม่ต้องสวยหรอกขอแค่วาดเป็นนะทุกคนแล้วก็ใส่สีสันอะไรมาจัดจานอะแค่นี้เนี่ย ROV แจกแน่นอนฮะพร้อมกับการที่เราจะต้องติดแฮชแท็กอย่างที่เห็นว่าเขียนไว้นะฮะเพราะว่ายังไงถ้าเราติดแฮชแท็กแบบนี้เนี่ยเขาก็สามารถค้นหาจากแฮชแท็กเราได้อย่างเช่นนี่แฮชแท็กนี้ใช่ไหมพอพี่ปากดไปปุ๊บมันจะมาโผล่หน้าใหม่ซึ่งหน้านี้นะแน่นอนฮะมีน้องๆหลายคนเนี่ยได้ทำไว้แล้วนี่คือภาพแรกนะฮะเดี๋ยวพี่ปักให้ดู จากน้องคนนี้เนี่ยนี่คือน่าจะเป็น skin ของตัวอะไรวะซินิเทรียใช่ไหมทุกคน ซึ่งแน่นอนฮะมีคนมาเม้นแบบว่าเยอะมากว่าสวยสู้ไม่ไหวแงอย่าเพิ่งเศร้าอะไรแบบนี้ ไม่มีเพียงแค่นั้นนะมาที่ด้านมุมซ้ายสำหรับในคอมนะฮะมาที่คำว่าเพิ่มเติม แล้วเราจะเห็นคำว่าการตั้งค่าความเป็นส่วนตัว <laughs> นะ <laughs> ในหน้านี้เนี่ยให้เราเคลื่อนมาที่คำว่าความปลอดภัยนะฮะตรงนี้แล้วก็หาคำว่ากลุ่มเป้าหมายและการแท็กพอกดมาปุ๊บเนี่ยเราจะสังเกตหาการป้องกันทวิตของคุณเนี่ยได้ถูกเปิดอยู่ ซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะลงไอ้ภาพพวกนี้ไปแล้วแล้ว GM ไม่เห็นให้เราเอาติ๊กถูกตรงนี้นะฮะออกก่อน ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะในการแท็กรูปภาพเนี่ยให้เราเปิดไว้ด้วย ซึ่งมันจะอนุญาตให้หลาย ๆ คนเนี่ยเห็นรูปภาพที่เราเนี่ยได้ทำการวาดเอาไว้เหมือนที่น้องๆหลายคนวาดเอาไว้แบบนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้นะให้เราเลื่อนเข้ามาที่หน้ากิจกรรมเป็นสื่อนำเป็นความสำเร็จเชียร์เชียร์เชียร์นั่นเองนะครับ <laughs> จะเห็นคำว่าสรุปกิจกรรมนะฮะเลื่อนมาด้านล่างมันจะเขียนคำว่าบันทึกความทรงจำไฟเยียโอ้ยภาษาอังกฤษหมาก็พูดได้นะนี่เขาเรียกว่าหมาหลังมาหลังเด้อ <laughs> ซึ่งพอเลื่อนมาด้านล่างเนี่ยนี่คือกิจกรรมของน้องดีเรกนะฮะสามารถเอาตรา 5 ปีเนี่ยมาแลกเป็นลูกบอลน่าจะเอาไปเล่นในการสุ่มกิจกรรมในอนาคตหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะฮะแต่ถ้าเรากดกลับมาในกิจกรรมนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่คลิกให้ดูนะฮะพอคลิกปุ๊บแน่นอนฮะกลายเป็นปักคลิกป๊อปนะฮะ คลิกป๊อปไม่พอนะฮะกิจกรรมยังไม่มาให้ popular อีกนะ ตอนนี้เนี่ยพี่อัดคลิปตอนเที่ยงคืนนะฮะขออภัยนะฮะกิจกรรมยังไม่มาแต่หลังจากกิจกรรมนี้มาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาบอกวิธีการทำอย่างละเอียดนี่คือคลิปเสริมที่พี่ปักอยากให้ดูนะฮะนี่เป็นการสอนใน map ใหม่นะทุกคน
Sử dụng ô thao tác
เอ้ยเขาสอนดีนะฮะนี่คือเซิร์ฟเวียดนามนะฮะมุมขวาบนก็จะเป็นตามเพจนี้นะไปติดตามกันได้นะครับ
Hãy hạ gục chúng
น่าจะเป็นสอนให้หัดตีเปล่าวะเนี่ย
Vời, tướng của
อันนี้น่าจะเป็นสอนในการเลือก skill นะฮะเองนะฮะทุกคน อันนี้เป็นจะไอ้นี่ทุกคนมีคำถามไหมทำไมเขาถึงสอนเป็นแวนตัวแรกอะนะหรือว่าแวนมันทักษะครบดีหรืออะไรยังไงหรือเปล่า อันนี้เป็นตีป้อมอันนี้ป้องกันป้อมป้องกันป้อม เลือกใช้ ulti นี่คือวิธีการสอนแบบใหม่ของ map ใหม่นะทุกคนก็คือเดินเลนกลางไปเลย โอ้โห ว้าว อันนี้ระยะของป้อมนะฮะถ้าเราเข้าไปเนี่ย ป้อมก็จะมีเกราะแล้วเราก็จะตายอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะฮะ อ๋อให้เรามาเป็นทีมนั่นเองเพราะว่าหมาหมู่เนี่ยจะดีที่สุดนะครับ <laughs> นี่จนกว่าเราจะชนะอะไรขึ้น victory เซิร์ฟจีนก็ขึ้นประกาศตามมุมซ้ายบนนะฮะเป็นภาษาจีนต้องก็บอกนะฮะการประกาศนี้ตามรูปที่ได้เห็นนะฮะ skin ใหม่ที่กำลังจะมาคือ skin ของเตี่ยวเซียน Diamond นั่นเองนะฮะเป็นหรือว่าเขาตั้งชื่อว่าวิป Diamond แบบนั้นหรือเปล่าเอ้ยเป็นเพชรหรือว่าเป็น main กลางนั่นเองนะฮะใครแปลภาษาจีนเมื่อกี้ออกก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเหมือนเดิมนะฮะเดี๋ยวเราเอามาออกคลิปกันอีกตอนนี้เรามารับชมในช่วงของดราม่าเกม ROV นะฮะอยากให้ฟังแล้วก็ไม่ได้อยากให้เราไปด่าเจ้าของคลิปโดยฉะนั้นพี่ปักต้องขออนุญาตไม่ลงเครดิตไว้นะฮะเพราะว่าพี่ปักแค่มาลงแล้วก็พยายามอธิบายที่หลายคนเนี่ยคิดในมุมมองเดียวกับเขาซึ่งมุมมองเนี่ยเดี๋ยวไปดูในคลิปกันฮะฟังดีๆนะครับ
คือไม่เห็น
บักเข้าใจแล้วนะฮะจากที่เขาพูดน่ะเขาพยายามหมายความว่า และทำไมมึงอะถึงไปเดินเลนของตัว offlane ล่ะ carry มึงไม่มาเดินเลนปกติ ในความเข้าใจในส่วนนี้ยังมีคนเข้าใจแตกต่างนะฮะซึ่งเขาพูดในส่วนที่ถูกครึ่งนึง ในส่วนที่ผิดก็ครึ่งนึง ส่วนที่เขาพูดถึง <laughs> ในส่วนที่เขาพูดถูกเลยก็คือ carry ไปเดินเนี่ยมันอาจจะทำให้ carry เนี่ยมีโอกาสตายมากขึ้น เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยต้องการที่จะไป gank ในเลนมังกรเล็กเพื่อเอามังกรเล็กเพื่อเอาตังค์เพิ่มขึ้นนะฮะในส่วนนี้เนี่ยมีคนเข้าใจผิดอยู่นะฮะบางครั้งเนี่ยไม่ carry บางคนเนี่ยถ้า save ดีๆอาจจะไม่ตายนะฮะโดยฉะนั้นไม่ใช่ว่าไปเดินเลนมังกรเล็กแล้วจะทำให้รวย100%ไม่เกี่ยวฮะสิ่งที่ทำให้รวยในเกมของ map ใหม่นี้ก็คือ Object ซึ่งในคลิปเนี่ยเขาก็ได้อธิบายว่า carry เนี่ยเวลาจะมาเอามังกรใหญ่เนี่ยลงมาเลนล่างหรือว่าขึ้นไปเลนบนเนี่ยจะต้องผ่านเลนกลางผ่านแม่น้ำเลนกลางผ่านพุ่มกลาง อาจจะโดนกระชากถีบตึงตุงตังตึงตังและ carry เนี่ยตายได้ในส่วน
ขอให้ทุกคนคิดก่อนนะครับ ฝากไว้ให้คิดครับ
ซึ่งเขาพูดได้ดีมากนะฮะพี่ปักถูกใจสิ่งนี้เอาไลค์ไปเลยนะฮะเฮ้ยหมาไม่มีวันนี้โป้งนี่หว่าลืม <laughs> วันนี้ไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเดี๋ยวไปอ่านคอมเมนต์เด้ออ่านหมดนะไม่ใช่ไม่อ่านมีบางคนคอมเมนต์มาจากคลิปที่แล้วว่าพี่ปักไม่อ่านคลิป ไม่อ่านคอมเมนต์กูแน่นอนอ่านเนี่ยกูอ่านกูถึงบอกได้เนี่ยไปแล้วบ๊ายบายครับ